จ้าเสียเดิมมาแล้วพี่น้อง โอ้ มาเบิ่งบักสีดาต้นละพันพี่น้อง ฝรั่งต้นละพัน หาหม่องปลูกยังบ่ได้พี่น้อง บ่มีว่าสิท่าเพิ่นมาเข้าฝันปลูกหม่องใดพูด บ่ทันมีหม่องปลูกพี่น้อง อันเบ้ามันน้อยแหมสิปลูกลงเข่งก่อนนะครับนี่ โอ้ยหาหม่องปลูกอยู่ 2-3 มื้อแล้วบ่ทันมีหม่องเหมาะสมอยู่พี่น้อง เอาลงเข่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้มันใหญ่อันเร็วนะนี่เพราะว่ามันได้เพิ่งได้มาเนาะได้มาได้ 3-4 มื้อได้พี่น้องนี่มันก็ แตกแท่งหนอออกมาแล้วนี่ หงจ้วนสือพี่น้อง สายดกสายดกสายดกโอ้ยอัน สรุปแล้วอันพญาบักสีดาเนาะ ดกก็อยู่นี่ครับเนี่ย แซ่บก็อยู่นี่กรอบก็อยู่นี่ อัน เลี้ยงง่ายก็อยู่นี่เพิ่นว่าเลี้ยงลูกดีเพิ่นว่า เอ้ยกะ อันพญาบักสีดาที่นี่ หงจ้วนสือพี่น้อง นี่หงเป่าเด้อนี่หงเป่าเด้อหงจวนเนี่ย หาหม่องปลูกบ่ทันได้สิปลูกลงเข่งก่อนมันเบ้าน้อยนะนี่ย่านอยากให้มันใหญ่เร็วๆพี่น้อง โอ้ยพิถีพิถันเนี่ยดิ ดินผสมเองพี่น้องซื้อมา ว่าสิซื้อดินถุงมามันแพงโพดพี่น้อง ก็เลยผสมเอานะครับเนี่ยเอาใบไม้นะครับเนี่ย ใบไม้มาผสมกับดินกับ ขี้งัวเนี่ยนะครับเนี่ย นี่ละเอาว่ามัน เอาโป่งไว้ก่อนพี่น้อง ระบบรากเดินดีได้ มีอันใบไม้นะครับเนี่ยมีเศษใบไม้ปุ๋ยคอกนะครับ ดินน้ำนะ โอ้มาเบิ่งดูหากมันเป็นยังไงแล้ว เอ้ยต้นละพันเนี่ยพี่น้องเอ้ย ทุ่มทุนสร้างขนาดนี้สวนเกษตรเอือบ อยากได้บักสีดา พันธุ์ดีๆมาประดับสวนเนี่ยจักหน่อย เฮ็ดพันธุ์ให้พี่น้อง ได้หาได้เบิ่งกันนะ แต่มาส้มสวนเนาะพี่น้องเนาะ ระบบรากเป็นจังไดเนาะนี่ ก็น่าจะแข็งแรงอยู่นะอันเป็นบักตอบักสีดานั่นเนาะ ตอบักสีดาขี้นก มีรากขาวออกมาอยู่พี่น้องรากเดินอยู่ แต่ว่าอันนี้คือดำรากขดมั้ง แน่นเบ้าแน่นนะพี่น้องเบ้าแน่น เบ้าแน่น เอาบ่เป็นหยังมาเจอดินเฮา บ้านเฮาเบิ่ง ปลูกเลยพี่น้อง นี่ โอ้เอาดินซะอีกเลยเว้ย ให้มันสูงแหน่จักหน่อยคือมันยุบลงไปเนาะ นี่ ปลูกใส่เข่งก่อนพี่น้อง หาหม่องปลูกที่เหมาะสมบ่ทันได้นะ เบ้าพัดน้อยบาดนี่อยากให้มันใหญ่เร็ว เอาใส่ลงเข่งก่อนพี่น้องเอ้ย จักสิปลูกหม่องไหนพี่น้องคิดบ่ทันออกก็เลย ลงเข่งก่อนเนาะมัน นี่ โอ้ยสีดาต้นละพัน สวยงามสวยงามเด้นี่ นี่โอ้แต่ว่าอันสิเป็นหมากค่านี่แล้วพี่น้องนี่ หมากค่าเข่งเนี่ยพี่น้อง แต่ว่า มัน อันนั้นง่ายเด้เนาะ อันค่าคนมาลักมันลักง่ายนี่ครับยกไปเรื่อย <laughs> โอ้ดีตัวเนาะ อย่ามาลักเด้อมันซื้อมาแพงอยู่ สีดาต้นละพันพี่น้องเอ้ย มันก็เคยซื้อบักสีดาต้นละพัน กดลงเล็กน้อยพี่น้อง อันเลี้ยวเลยเด้พี่น้องฮะ แต่เบิ่งเด้อสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องยามมัน เป็นดอกออกผลเนาะ ต้นนี้พี่น้อง ต้นละพันเด้นี่ <laughs> โอ้โซ่หุ่นเบิ่งโซ่หุ่นเบิ่ง โอ้ สมอยู่บ่สมอยู่บ่นี่ ต่อฝรั่งขี้นก แต่ว่ามันก็มีแท่งยอดออกมาใบนี้เริ่มเหลืองแล้ว น่าจะทิ่มไปในที่สุดนะครับ แต่ว่ามียอดหนึ่งกำลังทางขึ้นมานี่ เข้าท่าเด้พี่น้อง นี่ ปลูกไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยว พ่อมองเหมาะๆยังสิเอาไปลงดิน ปลูกโซ่แหน่จักหน่อยเนาะ เอาไว้ใกล้ๆเจ้าของนะ ย่านคนลักพี่น้องมันแพงเด้นี่ เอาปลูกหงจ้วนสือโซ่อีกนี่ หงจ้วนสือพี่น้องนี่ หงจ้อนหงจ้อน มีดอกเด้นี่แต่ว่าเด็ดยอดไว้นี่ ว่าเสียมันแตกออกมาอีกเอาทรงพุ่มมันพี่น้อง เอ้ยหงเป่าสือเนาะตัวนี้เนาะ <laughs> ใบใหญ่ๆเอามาเปรียบเทียบกันใบกันเนาะ นี่ หงจ้วนกับหงเป่านะครับนี่อันนี้ใบยาวๆหงจ้วนเด้อนี่ ใบปอมๆใหญ่ๆเป่าสือเป่าสือ <laughs> อันนี้ก็ กิ่งติดตาให้กันเนาะนี่ ต่อขี้นก พวกนี้แข็งแรงดีขนาดเลย เบลอบลาเลยมีดอกน้ำ ปลูกใส่เข่งเงิน เอาไว้ใกล้ๆเจ้าของพี่น้อง เดี๋ยวคนสิลักเนาะ โอ้ดินผสมเองเนี่ยนี่ โอ้เกษตรเขาท่าเด้อพี่น้องเนาะ เฮ็ดเกษตรเด้อพี่น้องยังมันแรงแดดลมลมตก แล้วก็เว้นนอนเว้นพี่น้อง ยังมาแรงยังมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนี่ย ปลูกมือละต้นสองต้นมันก็เป็นสวนเองพี่น้องเอ้ย นี่เอาสวนเกษตรเอิบ ปลูกมือละต้นสองต้น จนเป็นสวนพี่น้องเอ้ย นี่ หาไม้ พันธุ์ดีๆมาประดับสวนเนี่ย นั่นโอ้ตั้งเบิ่งก่อนเนาะ น่าสิได้อยู่ซ้ำ โอ้เขาท่าเขาท่า อู้แข็งแรงแห้งต้นนี้ไหม แข็งแรงแข็งแรง โอ้ระบบรากเป็นแต่ดีแห้งเลย เราวัสดุดีเลยพี่น้อง มีส่วนหลายเลยนี่ มีแกบเนาะ ระบบรากหลายดีแข็งแรงแห้ง ไงข้าวเดียวครับตัวนี้ เอาลงขิงก่อน เรียบเรียบ โอ้ปลูกง่ายๆนึงเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่ยากได้พี่น้อง ซ้ำนี่ก็ได้กินแล้วเด้นี่ ใหญ่ขึ้นมานี่ได้กินนั่นน่ะ นั่น บ่ได้ปลูกยากจักเม็ดพี่น้อง หามาปลูกเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นอันพิเศษพิธี น้ำมันก็รดน้ำอย่าลืมรดน้ำนะครับปลูกไว้แล้ว นี่ละดินนี่สิละดินไม้เนี่ยครับโป่งๆดีๆ นี่ บ่หนักเท่าใดยกขึ้น ปักไม้กันโยกพี่น้องอย่าลืมเด้อสำคัญอยู่เด้นี่ เขาปลูกในเข่งนี่มันโยกตัวพี่น้องล้อมล่มมา นี่ ว่าจิปักสองเลยแล้วพี่น้อง ปักสองเลย ความแข็งแกร่งเนาะพี่น้องเนาะ นั่น โอ้ยผาอีหยังกับมัดก้อนละ ผายืดดีอยู่ตัวละตัวนี้ โอ้เหมาะในการมัดอยู่ตัวนี้ ให้ เด็ดยอดไว้พี่น้องให้มันให้ได้ทรงภูมินะนี่ เพิ่นนี่เด้ออันหงเป่าสือนี่เพิ่นต้นมันใหญ่นะพี่น้องยอดมันใหญ่มันสิ คันบ่เด็ดยอดไว้นี่มันสิทั่งขึ้นอย่างเดียวพี่น้อง ต้นใหญ่นะ เพิ่นนี่พันธุ์ใหญ่เนาะ เพิ่นสิสร้างลำต้นเพิ่นนะทั่งขึ้นอย่างเดียวต้องเด็ดยอดไว้พี่น้องเอาทรงพุ่มมันนะ เฮ็ดทรงพุ่มให้มันพุ่มใหญ่ๆทรงงามๆนะมันจะได้เลี้ยงลูกดี นะพี่น้องนี่เห็นบ่ มัดไว้กันโยกนะล่มมากก็บ่โยกพี่น้อง ระบบรากก็เดินดีเด้ ต้นนี้มีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวดิเสริมไปอีกนะ หดน้ำแล้วพี่น้องอย่าลืมหดน้ำเด้ โอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องว่า อันมันว่าสิปลูก ไว้ลงดินแต่ว่ามันหาหม่องปลูกบ่ทันได้นะครับ หาหม่องปลูกอันเหมาะสมบ่ทันได้ก็เลยปลูกใส่เข่งก่อน อันถุงมันน้อยนะ ถ้าโดนหลายมันโอ้ยขึ้นโดนแห้งเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> จักสิปลูกหม่องใด <laughs> ให้มันมีเหมาะสมจังสิเอาลงไปปลูกเลี้ยงไว้ก่อน ให้มันแข็งแรงปิดติดหมากข้า กระถางก็บ่จัก เมื่อ เดี๋ยวมันติดหมากข้ากระถางก็บ่จัก โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมา อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ โอเคมีสอน